ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ประจำปีพุทธศักราช 2568 ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มีช่องทางในการที่จะร่ำรวยโชคดีบังเกิดทรัพย์อย่างมั่นคงโดดเด่นที่สุดในรอบ 18 ปีฟันธงครับ ว่าในเรื่องของ การงาน ชีวิตการงานของชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์โดดเด่นประสบความสำเร็จที่จะก่อเป็นดอกเป็นผล นับตั้งแต่ 30 เมษายนของปีที่แล้ว จนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมปีนี้เป็นจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 นี่รุ่งโรจน์มากนะ 2 ตุลาคม ของปี 2568 จนถึงวันที่ 22 ธันวาคม ปลายปีเลยนะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเล็งดวงชะตา เป็นจุดที่จะมีความเจริญก้าวหน้าวิวัฒน์และพัฒนาในการงานได้ทุกสถานทุกรูปแบบทั้งงานที่ประจำส่วนตัวตำแหน่งที่ขับเคลื่อนไปในทางที่ดีการร่วมหุ้นการลงทุนหรือจะทำอะไรกับคนรักกับหุ้นส่วนแล้วสำเร็จฟันธง มีจังหวะเรื่องการงานมีจังหวะหนึ่งที่น่าเป็นห่วง ระหว่างวันที่ 18 กุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมอย่าประมาท รอบคอบและรัดกุมส่วนเรื่องการเงินจะเห็นได้ว่าที่บอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร โดดเด่นที่สุดในรอบ 18 ปี ดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร จะโคจรเข้าสู่ฐานที่ตั้งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมของปี 2568 ไปจนถึง 22 พฤศจิกายนของปี 2569 1 ปีครึ่งครับ ที่เป็นจังหวะที่สามารถที่จะร่ำรวยและโชคดีถ้ามีฐานดวงเดิมว่าจะมีฐานะร่ำรวย ประสบความสำเร็จบังเกิดเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภมีช่องทางอะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องการเงินที่จะได้เงินก้อนใหญ่อย่านอนรอ มันต้องมุ่งที่จะกระทำบนแผนการยุทธศาสตร์ที่เตรียมพร้อม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับความรักและครอบครัวใครที่เกิดราศีมังกรและเป็นโสดถ้าไม่เคยมีใครมาเลยคุณจะเจอคนใหม่ ที่รู้ใจถูกใจตรงตามดวง หลังวันที่ 2 ตุลาคมจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม นี่คือจังหวะที่จะเกิดปรากฏครั้งแรกในปีนี้ ส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็จะมีเกณฑ์มีความสุขอย่างมากกับคนรักคู่รักหรือมีบุตรไว้สืบวงตระกูลในห้วงช่วงเวลาดังกล่าวนี่เช่นเดียวกันครับ สุขภาพอุบัติเหตุ ปีนี้คุณป่วยเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้คุณจะหาย โดยได้หมอดีทางการแพทย์ตรวจรักษาตรงอาการรักษาตรงอาการแล้วหายครับเคล็ดเกร็ดมงคลหาโอกาสไปกราบสักการะพระแก้วมรกตหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตรหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตวัดกัลยาหลวงพ่อพระศรีสักยมุนีวัดสุทัศน์อย่างนี้เป็นต้นหาโอกาสไปสักการะเทพสององค์ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณและเทพการเงินในดวงชะตา คือเทพพระเสาร์และเทพพระราหูหนึ่งเดียวในแผ่นดินณลานเทพเจ้าอามและควรจะหาพระผงเก่าของแผ่นดินเช่นพระนางพญาพระกรุต่างๆเท่าที่จะหาได้และไม่แพงจนเกินไปตามกำลังของเราไว้เป็นขวัญกำลังใจ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร จงมีจังหวะโอกาส ในความหวังที่จะร่ำรวยและโชคดีเด่นที่สุดในรอบ18ปีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ